สวัสดีค่ะทุกคน ดูนะคะวันนี้ ดู ลูกสาวฝนแรกของจูเนียร์ ดูนะคะ ฝนแรกของจูเนียร์ดูดูดู วันนี้ฝนตก ดู <laughs> เด็กเล่นน้ำฝนป๋อมแปมเลย วันนี้เป็นฝนแรกของจูเนียร์ดูเด็กเล่นน้ำนะคะ วันนี้บรรยากาศฝนตก ฝนตกนะคะวันนี้ จูเนียร์ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีแล้วอ้าวอ้าว อ้าว จะมุดละจะมุดละ ฝนแรกของสาวน้อยจูเนียร์นะคะวันนี้ดูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จะเป็นไข้ไหมเนี่ย จะเป็นไข้ไหม วันนี้ฝนตกหนักเลยน้ำไหลเข้ามาแล้ว <laughs> ดูเด็กเล่นน้ำ ดูดูนะคะ อ่า ฝนเทลงมาเทลงมาอ้าวอ้าว อ้าว อ้าวคุณแม่เล่นเสาละ คุณแม่เล่นเสาแล้วดู ถู ถูเสาละคันแล้ว ฝนแรกของจูนี่ตื่นเต้นมาก เด็กน้อยไม่เคยเห็นฝนไม่เคยเจอฝนตกดูนะคะ ดูดู อ้าวอ้าว อ้าว แม่เนี่ยอะไรเนี่ย แม่เนี่ยอะไร โอ้ยคุณแม่ธันวาบอกว่าถ่ายคุณแม่ด้วย คุณแม่อยากออกกล้อง คุณแม่อยากออกกล้องเหลือเกิน สวัสดีแม่ธันวา แม่ธันวา หวานโอ้ย น้ำลายเต็มหน้าคนถ่ายแล้วตอนนี้เนี่ย ฝนตกหนักมากวันนี้ ดูนะคะทุกคน ฝนตกหนักมาก ฝนตกหนักมากเลย วันนี้ฝนตกหนักมากเลย วันนี้เราจะนอนไหนเนี่ย เต็นท์เราก็จะเปียกแล้ว น้ำเริ่มไหลมาแล้ว น้องปิงปิงมาแล้ว น้องปิงปิงมากินน้ำแล้ว ตัวนู้นชื่อปิงปิงนะคะทุกคน สามขวบ ปิงปิงอายุสามขวบแล้ว เปียกปอมแปมแล้วปิงปิง มาไม่ได้ รับ สวัสดีค่ะ อ่ะมา อ่ะ ไม่กินน้ำ ว้าย ฝนตกหนักมากเลยวันนี้